แต่งกายเสื้อสีแดงเครื่องแบบเต็มยศ กรมทหารราบที่ 1 มหาดเล็กรักษาพระองค์เช่นกัน รวมทั้งแต่งกายด้วยเครื่องแบบของกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 1 มหาดเล็กรักษาพระองค์ คือเสื้อสีขาว และเครื่องแบบเต็มยศรักษาพระองค์ของกรมทหารราบที่ 11 รักษาพระองค์ คือเสื้อสีน้ำเงิน โดยจัดลูกขบวนสลับกันเป็นสีธงชาติไทย เมื่อออกจากที่รวมพลแล้ววงโยธวาทิตจะแบ่งออกเป็น2วงวงละ 72 นาย วงโยธวาทิตที่ 1 จะเดินนำแทะหน้าแถวของกรมที่ 1 และกรมที่ 2 รวม 6 กองพัน วงโยธวาทิตที่ 2 จะเดินนำหน้าแถวของกรมที่ 3 และกรมที่ 4 รวม 6 กองพัน
สำหรับการประกอบกำลังในพิธีสวนสนามในวันนี้ประกอบด้วย วงดุริยางค์กองบังคับการกองผสมกำลังทหารรักษาพระองค์จำนวน 4 กรม ซึ่งแต่ละกรมประกอบด้วย กองบังคับการกรม กำลังทหารรักษาพระองค์ 3 กองพัน กองพันทหารม้ารักษาพระองค์ 1 กองพัน ในแต่ละกองพันประกอบด้วย หมู่แตรเดี่ยวจำนวน 8 นาย ผู้บังคับกองพัน ผู้ฝ่ายกำลังพล หมู่เชิญธง ลำดับต่อจากวงโยธวาทิตเป็นกองบังคับการกองผสม ซึ่งมีพลตรีสมภพอัตนันท์ผู้บัญชาการกองพลที่ 1 รักษาพระองค์ เป็นผู้บังคับการกองผสม แต่งกายในชุดเครื่องแบบเต็มยศ กรมทหารราบที่ 1 มหาดเล็กรักษาพระองค์
เอกมงคลอมรพิสิทธิ์ท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุด พลเอกเชษฐาธนจาโรผู้บัญชาการทหารบก พลเรือเอกวิจิตรชำนาญการผู้บัญชาการทหารเรือ พลอากาศเอกอมรแนวมาลีผู้บัญชาการทหารอากาศ พลเอกอรพันธ์วัฒนวิบูลย์เสนาธิการทหารพลเอกชาญบุญประเสริฐเสนาธิการทหารบก พลเรือเอกธีระห้างเจริญเสนาธิการทหารเรือและพลอากาศเอกธนนิตเนียมทัน เสนาธิการทหารอากาศนะครับ ขณะนี้ผู้บังคับกองผสมสั่งกองผสมติดดาบ เพื่อที่จะรอรับเสด็จ เนื่องจากคงจะใกล้ถึงเวลาแล้วนะครับพระองค์ท่านจะเสด็จออกทางประตูทวยเทพสโมสร บาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะเสด็จพระราชดำเนินทรงตรวจพลสวนสนาม
เป็นราชวัตถุนะครับ
ในรถยนต์พระที่นั่งนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ฉลองพระองค์ในชุดนายทหารพิเศษของกรมทหารราบที่1มหาดเล็กรักษาพระองค์ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ทรงฉลองพระองค์ในชุดนายทหารพิเศษ ของกรมทหารราบที่21รักษาพระองค์ จะเห็นว่าธงชัยที่นำขบวนทั้งสองนั้นเป็นธงชัยราชคัมภีรยุทธ ผู้อัญเชิญพันโทเจเด็จใจมั่นผู้กองกองพันที่1กรมทหารราบที่11รักษาพระองค์ และธงชัยพระครุฑพ่าผู้อัญเชิญคือพันตรีนำพลอัครานุรักษ์รองผู้กองพันที่2กรมทหารราบที่1มหาดเล็กรักษาพระองค์ และในรถยนต์พระที่นั่งนั้นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ทรงตามเสด็จด้วยนะครับ ทรงฉลองพระองค์ในชุดนายทหารพิเศษของกองทัพเรือ ส่วนรถยนต์ที่ตามเสด็จในการตรวจพลสวนสนามในครั้งนี้คันที่1พลเอกวิโรจน์แสงสนิทผู้บัญชาการทหารสูงสุดนั่งคู่กับพลเอกมงคลอัมพรพิสิทธิ์เสนาธิการทหาร คันที่2พลเอกประมลพลาสินผู้บัญชาการทหารบกนั่งคู่กับพลเอกสุเทพศรีวราเสนาธิการทหารบก คันที่3พลเรือเอกประเจตศรีเดชผู้บัญชาการทหารเรือนั่งคู่กับพลเรือเอกวินัยอินทรสมบัติ เสนาธิการทหารเรือคันที่4พลอากาศเอกหม่อมราชวงศ์สิริพงษ์ทองใหญ่ผู้บัญชาการทหารอากาศนั่งคู่กับพลอากาศเอกอมรแนมาลีเสนาธิการทหารอากาศ นอกจากนั้นก็ยังมีรถของผู้บังคับกองผสมคือพลตรีสมภพอัตนันท์ผู้บัญชาการกองพลที่1รักษาพระองค์ซึ่งเป็นผู้บังคับกองผสมในครั้งนี้ ขณะนี้การตรวจพลสวนสนามโดยทางรถยนต์พระที่นั่งนะครับก็ใกล้จะเสร็จสิ้นลงจากนั้นพระองค์ท่านจะเสด็จ ไป ประจำที่พระพลานะครับณพระที่นั่งชุมสาย ท่านผู้ชมคงจะเห็นภาพของ ความสง่างามของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระท่านทรงเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งชาติ นั่นอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะครับรถยนต์พระที่นั่ง ตามเสด็จพระราชดำเนินโดยนายทหารชั้นผู้ใหญ่จำนวน8ท่าน วงดุริยางค์บรรเลงเพลงมาร์ชธงชัยเฉลิมพล ท่านผู้ชมคงจะเห็นเหมือนกันนะครับเหมือนกับทุกท่านทั่วประเทศว่าเป็นภาพที่ มีความประทับใจมีความจงรักภักดีแสดงเห็นถึงอะไรหลายๆอย่างสำหรับ ชีวิตการเป็นคนไทยนะครับที่ได้เกิดมาใต้พระบรมโพธิสมภารของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ท่านสิ่งต่างๆเหล่านี้คงจะเป็นสิ่งที่แสดงออกให้เห็นว่า คนไทยนั้นโชคดีครับที่มีพระมหากษัตริย์
โมเชิญธง ระวัง หน้า เดิน
ครับภาพที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้เป็นการเดินเปลี่ยนสูงนะครับ ซึ่งลักษณะของการเดินเปลี่ยนสูงนั้นก็จะแตกต่างจากการเดินสวนสนามทั่วๆไป คือการเดินเปลี่ยนสูงนั้นจะเดินในลักษณะที่ขาตึงทั้งสองข้าง เท้าที่ก้าวไปข้างหน้านั้น ปลายเท้าและฝ่าเท้างุ้มในลักษณะที่ให้เฉียดพื้นให้มากที่สุด และให้เท้าที่ก้าวไปนั้นติดอยู่ข้างเท้าที่ยืนตั้งอยู่ โดยให้ปลายเท้าที่ก้าวยื่นไปข้างหน้า เท้าที่ยืนอยู่ประมาณ2 ใน 3 ส่วนของความยาวเท้านะครับ ส่วนลำตัวตั้งตรงยกอกและนิ่ง ตามองตรงไปข้างหน้า การเดินก็จะเดินตามจังหวะเพลงมหาชัยไปพร้อมๆกันทั้งหมู่เชิญธง โดยให้ดูทางขวามือเป็นหลัก สำหรับผู้ถือกระบี่นั้น ปลายกระบี่จะอยู่สูงจากพื้นประมาณ1 คืบครับ
ครับท่านผู้ชมครับความเป็นมาของพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณตนและสวนสนามของทหารรักษาพระองค์มีมาตั้งแต่รัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ด้วยในปีพุทธศักราช 2423 ตามประวัติศาสตร์กล่าวไว้ว่านะครับเจ้าหมื่นไวยวรนาถหรือชื่อเดิมคือเจิมแสงชูโตได้กลับจากดูงานด้านการทหารที่ทวีปยุโรป พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ดำรงตำแหน่งผู้บังคับการกรมทหารหน้า ได้ตราข้อบังคับทหารหน้าและจัดให้มีการกระทำสัตย์ปฏิญาณตนถวายความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทุกๆปีเสมอมา ปัจจุบันพิธีกระทำสัตย์ปฏิญาณตนของทหารรักษาพระองค์ก็จะจัดขึ้นที่พระลานพระราชวังดุสิตแห่งนี้เป็นประจำทุกปีในวันที่ 3 ธันวาคมนะครับ อันเป็นการถวายความจงรักภักดีในวโรกาสพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบัน นอกจากนั้นทหารรักษาพระองค์ยังต้องเข้าร่วมพิธีกระทำสัตย์ปฏิญาณตนหรือพิธีสาบานธงนะครับร่วมกับกองทหารหน่วยอื่นๆทั้งในพระนครและในภูมิภาคในวันที่ 25 มกราคมของทุกปีอันถือเป็นวันกองทัพไทยอีกด้วยครับ
พิธีสาบานธงนี้ก็ยั่งยืนมาตั้งแต่สมัยโบราณ ธงในที่นี้หมายถึงธงชัยเฉลิมพลใช้รับเสด็จเวลามีพระราชพิธีใหญ่และเมื่อจะไปสงครามเป็นธงประจำหน่วยทหารทุกหน่วยทั้ง3เหล่าทัพ เป็นเครื่องหมายแห่งชัยชนะประจำหน่วยทหารเป็นสิ่งชักนำความองอาจ แห่งหมู่ทหารทั้งปวงมีลักษณะเหมือนธงไตรรงค์ตรงกลางมีเครื่องหมายประจำหน่วยบนยอดคันธงเป็นปุ่มโลหะกลมสีทอง ภายในกลวงบรรจุเส้นพระเจ้าเส้นพระเกศาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระพุทธรูปความหมายขององค์ประกอบของธงชัยเฉลิมพลก็คือธงหมายถึงชาติ พระพุทธรูปหมายถึงศาสนาเส้นพระเจ้าหมายถึงพระมหากษัตริย์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะทรงกระทำพิธีพระราชทานธงชัยเฉลิมพลให้กับหน่วยทหารต่างๆทุกกรมกองและถือเป็นหน้าที่อันสำคัญยิ่งที่ทหารจะต้องระวังรักษาธงนี้ไว้ด้วยความเคารพและความรักเหนือกว่าสิ่งใดเปรียบดังเป็นสิ่งแทนองค์พระมหากษัตริย์ที่ทหารจะต้องจงรักภักดียิ่งกว่าชีวิต
ข้าพระพุทธเจ้า พลอากาศเอกวรนาถอภิจารี ผู้บัญชาการทหารสูงสุด พร้อมด้วยเหล่าทหารมหาดเล็กราชวัลลภ และทหารรักษาพระองค์ ทั้งทหารบก ทหารเรือ และทหารอากาศ ล้วนสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้เสด็จพระราชดำเนิน มาเป็นองค์ประธานในพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณตน และสวนสนาม ของทหารมหาดเล็กราชวัลลภ และทหารรักษาพระองค์ เนื่องในวโรกาสมหามงคลสมัย คล้ายวันพระบรมราชสมภพ แห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ที่ได้เวียนมาบรรจบอีกวาระหนึ่ง ในวันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2536 นี้ นับเป็นเวลากว่า 48 ปีแล้ว ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท เสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติ สืบราชสันตติวงศ์ เป็นพระมหากษัตริย์ผู้ทรงคุณอันประเสริฐ เป็นศูนย์รวมแห่งความรัก ความสามัคคี ของพระสงฆ์นิกรชาวไทย ตลอดระยะเวลาอันยาวนานนั้น ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจ ด้วยพระวิริยะอุตสาหะ พระปรีชาสามารถ และน้ำพระทัยอันเปี่ยมไปด้วยความเมตตาอาทร ต่อราษฎรของพระองค์อย่างเท่าเทียมกัน โดยไม่ทรงคำนึงถึงความแตกต่างของเชื้อชาติ ศาสนา ภาษา หรือวัฒนธรรม ไม่มีภาพแห่งความลำบากยากแค้นใดๆของราษฎร ที่จะรอดพ้นจากพระเนตร ไม่มีเสียงความทุกข์ระทมใดๆของราษฎร ที่รอดพ้นจากพระกรรณ จนเป็นที่กล่าวขวัญสรรเสริญไปทั่วลา ไม่มีพระมหากษัตริย์พระองค์ใด ที่จะรู้จักราษฎรของพระองค์ มากเท่ากับพระมหากษัตริย์แห่งประเทศไทยพระองค์นี้ ในฐานะองค์พระประมุขแห่งชาติ ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงปกครองแผ่นดินด้วยทศพิธราชธรรม และด้วยพระบรมราโชบายอันสุขุมคัมภีรภาพ ทรงพิจารณาวินิจฉัยสถานการณ์และปัญหาต่างๆของบ้านเมือง ด้วยพระปรีชาญาณอันเฉียบคม ด้วยความรอบรู้ และความรู้เท่าทันในสภาวะการที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ จะเห็นได้ว่า โครงการตามพระราชดำริของพระองค์ ล้วนเป็นงานที่ มิใช่แต่จะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่เกิดขึ้นแล้วเท่านั้น แต่ยังได้เตรียมการป้องกันและแก้ปัญหา ที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตอีกด้วย ในฐานะที่ทรงเป็นจอมทัพไทย ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงมีความสนพระทัยในกิจการทหาร และการปฏิบัติการของหน่วยทหารอยู่เสมอ ได้พระราชทานแนวพระราชดำริ อันเป็นประโยชน์ต่อการเสริมสร้างกองทัพไทย ให้ดำรงอยู่อย่างมีเกียรติ มีศักดิ์ศรี และมีคุณค่า สมกับที่ได้รับความไว้วางพระฤทัย
ท่านผู้ชมที่เคารพครับภาพที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ขณะนี้ การสวนสนามของทหารรักษาพระองค์ซึ่งจัดกำลังในวันนี้เป็นทั้งหมด4กรมในแต่ละกรมนั้นประกอบด้วยกำลังทหารรักษาพระองค์3กองพันและแต่ละกองพันประกอบด้วย2กองร้อย กองร้อยประกอบด้วย3หมวดหมวดละ2หมู่หมู่ละ12นายในแต่ละกองพันนั้นจะมีกำลังพลกองพันละ166นายซึ่งการสวนสนามในวันนี้มีทั้งสิ้น12กองพันที่เดินสวนสนาม ส่วนกองพันสุดท้ายนั้นจะเป็นกองพัน ฐานม้ารักษาพระองค์ซึ่งเป็นกองพันฐานม้าขี่ม้าที่จะสวนสนามเป็นลำดับหน่วยที่สุดท้ายคือกองพันที่13ขณะนี้กำลังปรากฏต่อสายตาของท่านผู้ชมบริเวณด้านทิศเหนือณพระที่นั่งอนันตสมาคมนะครับกำลังที่จะสวนสนามผ่านเข้ามาสู่บริเวณพระพลาที่ประทับ ท่านผู้ชมคงจะได้เห็นภาพของการสวนสนามของทหารรักษาพระองค์จำนวน เกือบ 2,000 นายในวันนี้คงจะเป็นที่ประจักษ์ชัดนะครับว่า ทหารรักษาพระองค์ของทุกเหล่าทัพนั้น พร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุด การที่จะดูวินัยของทหารนั้นมีคำกล่าวว่าต้องดูที่การสวนสนามการแต่งกาย เพราะฉะนั้นในการที่จะดูว่าหน่วยไหนมีวินัยมากน้อยแค่ไหนนั้น ให้ดูที่การสวนสนามของแต่ละหน่วย ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่ง วันนี้ภาพที่ปรากฏต่อสายตาท่านผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่กองบังคับการกองผสม ซึ่งมีพลตรีสมภพอัตนันท์เป็นผู้บังคับกองผสมในตำแหน่งของผู้บัญชาการกองพลที่1รักษาพระองค์ได้ซักซ้อมหน่วยต่างๆ มาจนถึงวันนี้และสวนสนามต่อหน้าพระพักตร์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งพระองค์ท่านได้ยืนรับถวายรายงานอยู่ตลอด และภาพต่างๆเหล่านี้ที่ท่านผู้ชมได้เห็น ในประเทศต่างๆนั้นคงจะไม่มีเหมือนเช่นประเทศไทยพระองค์ท่านเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งชาติ และในฐานะที่เป็นองค์จอมทัพไทย ภาพของการสวนสนามในวันนี้จะเป็นที่ประจักษ์ชัดไปทั่วโลก สำหรับกองพันที่ 13 เป็นกองพันทหารม้ารักษาพระองค์มี ซึ่งเป็นกองพันทหารม้าขี่ม้า ได้แก่กองพันทหารม้าที่ 29 รักษาพระองค์ มีพันโทวรวิทย์ปทุมลังกาเป็นผู้บังคับกองพัน เครื่องแต่งกายหมวกยอดมีพู่สีฟ้าหม่นตราคุดผ้า เสื้อสักหลาดสีฟ้าหม่นแผงคอและข้อมือแถบทอง กางเกงสักหลาดสีฟ้าหม่นแถบสีเหลืองข้างละ1แถบ จะมีเครื่องหมายมีอักษรรอรอมีเลข6อยู่เบื้องบนทำด้วยโลหะสีทอง ประดับที่อกเสื้อเบื้องขวา ที่ตั้งอยู่ที่บริเวณแขวงสำเสนในเขตพญา ยางของกองทัพบกบรรเลงเพลงพระราชนิพนธ์ ซึ่งเป็นเพลงที่มีความหมายทุกท่านก็คงจะได้รับชมและรับฟังกันอยู่เสมอๆนะครับ อย่างที่ผมเรียนท่านผู้ชมว่าวันนี้ณนาทีนี้เป็นนาทีที่มีความหมายสำหรับทุกคน ที่อยู่ในพิธีนี้หรือผู้ที่รับชมการถ่ายทอดสดจากโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ พระองค์มาพร้อมณที่นี้เป็นประธานใน พิธี ถวายสัตย์ปฏิญาณตน ภาพเหล่านี้ได้ปรากฏสู่ประชาชนไทยทั่วประเทศและทั่วโลก คงจะเป็นสิ่งที่ประจักษ์ชัดว่า พระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านนั้น มากมายมหาศาล พระเมตตาบารมีได้ทำให้ประชาชนคนไทยมีความสุขตามอัตภาพ พระองค์ท่านเน้นให้ทุกคนได้ช่วยเหลือตนเอง
สม ปลดดาบ
และโดยเฉพาะสิ่งที่สำคัญที่สุดที่พระองค์ท่านได้ประดิษฐานไว้คือสังคมไทยนั้น อยู่ได้ด้วยการให้ ท่านคนไทยทุกคนคงจะต้องน้อมรำลึกและนำไปเผชิญพระบารมี
วันทยาพุทธ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระเจริญ กองผสม เรียบ เอา
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ